ผมอายุ 61 ปี แฟนอายุ 52 นะคะ ห่างกันประมาณ 9 ปี แฟนผมเนี่ยไม่มีอารมณ์ทางเพศเลยครับ สำหรับผมมีเกือบทุกวันแบบนี้ควรจะทำอย่างไรดี ปัญหาโลกแตกค่ะคุณหมอ
ก็คุณผู้หญิงเข้าสู่วัยทองแล้วนะคะ วัยทองก็คือคำจำกัดความ
<chuckles> ค่ะ
48 ถึง 51 บางทีก็ 49 ถึง 52 ปีนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นภาวะฮอร์โมนลดหรือหมด อันนี้มีผลต่อความต้องการทางเพศนะคะ
อืม
รวมถึงมีผลต่อความสุขทางเพศด้วย เนื่องจากว่าในช่วงนี้นะคะ เรื่องของสรีระนะคะ ก็คือเรื่องน้ำหล่อลื่นที่จะน้อยลง ช่องคลอดแห้ง แสบร้อน เจ็บ โอ้โหชมรีเจอเยอะเลยน้องต่างก็ทุกวันเลยเทบทุกวันเลยถ้าอายุ
ค่ะ อืม
50-60 ปีจะมาบอกว่า โอ้ยหมอ เมื่อไหร่แฟนจะหมดสักที ฉันเนี่ยหมดไปตั้งนานแล้ว
<chuckles>
เจ็บแสบเหลือเกิน
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เจอบ่อยมากเลยนะคะ ชมรีว่า 80-90 ของผู้หญิงวัยทองนั่นเองนะคะ แต่บางคนเขาบอกเขาโชคดีสามีมันหมดไปแล้ว
อืม
นะคะ อันนี้ก็โชคดีไปดังนั้น
<chuckles> ค่ะ
นะคะคุณพิชัยถามนี่ก็แน่นอนค่ะ อันนี้คือเรื่องของสรีระเรื่องของฮอร์โมน อีกอันนึงคือเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยน้องต่าง
ค่ะ
อายุ 50 โอ้โห เลี้ยงลูกนะคะ ลูกก็บางคนยังเข้ามหาวิทยาลัยอยู่นะคะ
อา
บางคนไม่ใช่ลูกนะคะ เลี้ยงหลานด้วย อันนี้ก็เรียกว่าเหน็ดเหนื่อยทีเดียว ดังนั้น ในวัยนี้ความต้องการทางเพศลด
ค่ะ
หรือหมด อันนี้เกือบจะเป็นเรื่องธรรมดาเชียวนะคะ ทีนี้ถ้าอยากสงสัยว่าทำไมจะแก้ไขได้ไหม ก็จูงมือกันไปพบสูตินรีแพทย์เลยค่ะ ปัญหานี้เจอได้บ่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บางทีเป็นหญ้าปากคอกคือแก้ไม่ได้ยากเลยเหมือนกับหญ้าที่อยู่ปากคอกนะคะวัวคอกควายนั่นเองก็คือแก้ยากแก้ไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิดนะคะ
อืม อืม
นั่นก็คือบางคนแค่ใช้น้ำยาหล่อลื่นหรือเจลหล่อลื่นช่วยนะคะหรือบางคนลดความเครียดนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ร่วมกับการเจลหล่อลื่นก็สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้
คืออะไร